ฟังดีๆนะคะในร่างกายของเรามีธาตุดินถ้าสมมุติคุณพร่องในเรื่องของธาตุดินให้สังเกตดีๆคุณจะมีโรคหัวใจคุณจะเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจโตโรคลิ้นหัวใจโรคเส้นเลือดหัวใจโรคทางเดินเกี่ยวกับเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะคะหรือ2เกี่ยวกับ เหมือนระบบขับถ่ายอะค่ะ,ะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายให้ไปสังเกตน,นะคะใครที่มีปัญหาโรคหัวใจจะมีปัญหาระบบขับถ่ายด้วยเพราะธาตุดินนะคะฟังดีๆนะ,ะมันเกิดกจากมันมันเกิดจากการกินอาหารอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าคุณกินอย่างเงี้ยค่ะระบบการย่อยของลำไส้คุณอนะมันไม่ดีเพราะว่าธาตุดินคุณมันไม่บาลานซ์ธาตุดินของคุณคุณมันพร่องนะคะมันจะทําให้คุณอะ,อะ ย่อยอาหารยากแล้วก็เป็นคนที่แบบโหขับถ่ายลําบากแล้วขับถ่ายออกมานี้ก็แบบเป็นเป็นะอะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นอะไรอึกระตายเหรอหรืออะไรหรือว่าแบบกลิ่นนี่ใครทานข้าวอยู่ต้องขอโทษนะคะมันมันจะมีกลิ่นที่แรงมากๆมันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เลยมันแล้วแบบโอ้โหมันสุดมากอะคะ่ะคนที่ธาตุดินพร่องนะคะเขาจะมีเรื่องนี้สําคัญมากเขาจะมีกลิ่นตัวแรง ใครที่พร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะเพราะระบบอะของลำไส้ของคุณจะแย่นะคะการขับถ่ายการอะไรจะลำบาก3วันถ่าย5วันถ่ายพวกนี้คือพร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะกลิ่นตัวจะแรงเหงื่อจะออกเยอะพวกนี้ค่ะ คุณรู้ได้เลยถ้าคุณผิดปกตินะเอ้ยหรือว่าโอ้ยก็ธรรมดาไม่ได้เหม็นมากก็เมื่อไม่ได้ออกมากก็หัวใจก็ไม่เป็นคุณไม่ได้พองเรื่องธาตุดินแน่นอนนะคะนี่นี่สมมุติว่าคุณเกิดธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุดินแต่บังเอิญธาตุในร่างกายคุณคือธาตุดินมันดันพล่องนะคะกว่าธาตุอื่นๆธาตุเจ้าเรือนธาตุด่นนะคะหรืออ่าธาตุตัวนี้ค่ะเป็น ธาตุที่เด่นมันก็จะมีธาตุที่รองแล้วพอธาตุที่รองค่ะมันดูเหนือกว่าค่ะแน่นอนค่ะร่างกายเราผิดสมดุลทันทีนะเพราะเราเกิดมาธาตุดินธาตุดินต้องเหนือกว่าธาตุอื่นๆค่ะแต่มันดันพล่องเวลามากมันดันมากเกินเวลาน้อยมันดันน้อยเกินแบบนี้นะคะ